ย้อนอย่างเขาหน่อยนะ อันนี้เห็นยังเนาะครับเนี่ย
ไม่ยังครับ
อันนี้เห็นยังครับเนาะครับเนี่ย
อ๋ออันนี้สกัดจับ รถที่ขนยามาจากเรื่องนกท่าครับ
มันจะมาทางนี้เหรอสิครับ
มาทางลัดครับ มาทางลัดก็แจ้งมา ครับ
ก็แจ้งมาสิครับ
ครับ
อ่า เป็นเป็นจุดยังครับเนี่ยจุดสกัดหรือจุดยังครับเนี่ย
จุดสกัดครับสกัดชั่วคราวครับ
บ่มีป้ายเห็นบ่ครับ
บอครับบอครับ ถ้าถ้าถ้ารถต้องสงสัยนี่เขาแจ้งมาอย่างเดียวครับ
ครับผม
ครับ
ผมก็ลองถามแม่งสันละครับผมเห็น
ครับ
ผมเห็นมาสินะ
คุณต้องถามอย่างนั้นผมก็ตอบอย่างนั้นแหละครับ
อ่ะนะครับผมผมขอถามเลยก็ <laughs> อ่ากระทักทายกันธรรมดาละครับเนาะ
อยู่บ้านไหนครับ
ผมอยู่ในสมัยแล้วหัวจักดีอยู่
อ๋อ
ข่อยบ่ฮู้จักข่อยฮู้จักเจ้าใส่ข่อยบ่เคยฮู้จักเจ้าจักเทื่อเด้
เอาเอามาจากเอามาจากขัดว่าสัน
เออ เจ้าฮู้จักข่อยตอนไหน
เบิ่งเด้อเบิ่งรถเขาเด้อ
เจ้าฮู้จักข่อยตอนไหน
ว่ากันแล้ว
ปิดแน่ปากเวลาเว้าน่ะแมสน่ะเออปิด
แมสสวมเลยแมสอ่ะ
เอาเอาเอาครับผม
แน่เออ
เบิ่งรถเขาเด้อ
เวลาเว้าต่อกับคนหลายๆน่ะปิดปากไว้ส่วนตัวช่วงนี้โควิดเฮาระบาดเด้อจังหวัดเฮา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่ครับ
อืม
เบิ่งรถต่อไม้เขาเด้อทะเบียนมุกดาหารน่ะ
ปิดไว้
มุกดาหารนะทะเบียนมุกดาหาร
เขาบอกว่าปีใหม่
เยี่ยมชมครับเยี่ยมชมพอดีผ่านมาพอพอดี <laughs> พอดีสิไปตลาดนัดของผม
บ้านสมใสมั้นี่
มันนี่บันสิงครับ
โอ้ อายุวันใจ
ครับ พอดีผมมาจากเมืองก็เลยหาหยังกินกันนะหาสม เนื้อมากินยัก ของมัดกันนะสน
รถทะเบียน ไอ้
เด้อทะเบียนมุกดาหาร
ขณะนี้มีการแจ้งนะครับแจ้งมาว่า
ที่มีการคนลักลอบขนยา
มี คนนำยาเสพติดผ่านมาทางนี้ก็เลยเป็นจุดสกัดชั่วคราวครับ
เปลี่ยนเส้นทางแล้ว เปลี่ยนเส้นทางแล้ว
มามานี่
เจ้าเสด็จเจ้าเสด็จ
ครับนี่
เจ้าเสด็จเจ้าเสด็จเตรียมทีมงานแล้ว
ว่าเป้าหมายเปลี่ยนเป็นเจ้าเสด็จเด้อ ทางชาสมัยออกเป็นเจ้าเสด็จ
มีถึงบนห้าท่านนะครับปฏิบัติงาน
ไปไปนักไปพุ่น
ผมว่าไปครับ
ทำไมไปไปน้ำกันนั่นตัว
<laughs> ผมจะกลับบ้านแล้วพอดีผมผ่านมาเห็น
อ๋อก็ไปน้ำกันนั่นตัว
เชิญตันเลยครับ
เราจับได้ก็สิได้เออออกข่าวน้ำกันตัว
<laughs> อ่า นะครับ เจ้าหน้าที่ท่านก็กลับแล้วผมก็คงจะต้องกลับเหมือนกันแล้วครับพอดีผ่านมาเจอไม่ได้ไม่เจตนามา ไลฟ์สดนะครับพอเห็นก็เลย เลยสอบถามท่านดูว่า ท่านทำอะไรก็
เล่นกับแก๊งยาพวกเจ้าเดี๋ยวดู
<laughs>
มาตรวจสอบกระเก้าหน้าพวกแก๊งยาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวท่านจะว่าอย่างนั้นสิครับ ท่านชื่ออะไรครับนี่ท่านชื่ออะไร ไม่มีเบอร์หมวกนะครับท่านนี้ไม่มีเบอร์หมวก นะครับ นี่มีหมวกนะว่าผมเป็นสเกลยาเสพติดนะครับ ไม่มีเบอร์หมวกนะครับ เพิ่นบ่มีหมวกเพิ่นเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อหยังครับยศหยัง
ผู้ใดก่อน
นี่นะผู้บ่มีผู้บ่มีบ่มีเบอร์หมวกเนี่ย
นี่บ่หมวกผู้ใดเนาะ
อ่าเพิ่นซื้อซื้อเนี่ยนะครับมันสั้นๆไทยนะ เพิ่นซื้อว่าเพิ่นซื้อว่าหยัง
คนซ้อนท้าย
ครับ
บ่มีคนซ้อนท้ายนะมีแต่
นั่นสองคนนั่นสองท่านนั่นสองนายน่ะซ้อนน้ำกันนะ ผู้ที่เพิ่นบ่มีเบอร์หมวกเมื่อกี้น่ะ
สี เพิ่นขับรถยนต์
ผู้โยนเลี้ยงเนี่ยมันซ้อนกันซ้อนกันไปนี่เห็นอยู่นี่
ผู้ใด
นี่ซ้อนกันไปอยู่นี่
ข่อยบ่เห็นนี่แหล้ว
โอ้ยบ่จักซื้อเพิ่นบ่
ข่อยบ่เห็นเขามีหมวกทุกคนในพวกจังซี่
หมวกอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์
ฮะ
เพิ่นบ่มีเบอร์หมวก
อ๋อคนบ่มีเบอร์หมวก
ครับ
มีคนไหนบ่มีก็มีทุกคนจ้ะ คนไหน
<laughs> มันมีในคลิปผมแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ผมผมบ่
อ่า
เออ
อ่าผมเป็นยังครับขอบคุณหลายๆ <laughs> เอาหาว่าผมเป็นสเกลยาเสพติดครับ <laughs> ดู ผมผ่านมาก็ถามดูสอบถามดู ไปแล้วครับมีอยู่ห้านาย นะครับเจ้าหน้าที่ ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกล่ะ นะครับ ผมเห็นผมผ่านมาผมก็ต้องลง ชมอยู่แล้วนะครับนะ หลักฐานอยู่ในคลิปครับ ท่านจะว่ายังไงก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ ท่านพิจารณาดูเอาว่าที่เจ้าหน้าที่ที่ไม่มีเบอร์หมวกนะ สมควรพูดอย่างนั้นหรือเปล่านะครับนะ งั้นผมขอไลฟ์จบไลฟ์แคมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ